พระพุทธ คือความมีศักยภาพในตนเองสามารถพัฒนาให้ถึงความรู้ พระธรรมคือหลักเกณฑ์หลักการที่พระพุทธเจ้าท่านผู้รู้ได้สอนไว้ พระสงฆ์คือบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หลักการอันนั้นได้รับผลคือความสะอาดสว่างสงบมีอยู่ในโลกมั่นใจ เราเองก็จะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นสงฆ์ในจำนวนนั้นแม้จะไม่ได้บวชก็ตาม ศรัทธามั่นลงขนาดนี้ศีล ไม่ต้องพูดไปไกลคำว่าศีลศีลศีล ไม่ต้องคิดถึงว่าจะต้องไปสมาทานที่วัดไปขอจากพระดูผลงานของศีลเลยก็ได้ ถ้าคนมีศีลมันจะออกมาในรูปแบบของความรับผิดชอบ รับทั้งผิดทั้งชอบไม่ใช่รับแต่ชอบผิดฉันไม่เอา ศีลห้าอันห้าข้อนั้นก็คือรับผิดชอบทางกายทางวาจาทางใจ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองไม่ไปเข่นไปฆ่าไม่ไปลักนี่รับผิดชอบทางกายที่จะกระทำทางกายให้คนอื่นเดือดร้อน ข้อที่สามรับผิดชอบทางกายทางวาจาที่จะนอกอกนอกใจล่วงล้ำก้ำเกินของกันและกัน ข้อที่สี่รับผิดชอบทางวาจา เต็มเป่า พูดจาอะไรไม่เป็นไปเพื่อความสูญเสียแก่ผู้อื่น ถ้ามันผิดเราก็ต้องเดือดร้อนด้วยสังคมก็เดือดร้อนด้วย ข้อสุดท้ายรับผิดชอบแก่จิตใจตนเองล้วนๆว่าจิตใจตนเองนี้ไม่ควรทำให้มันสูญเสียด้วยการไปกินไปดื่มไปสูบไปอะไรสิ่งที่มันจะทำลายจิตใจอันเป็นยาพิษ เรียกว่าควบคุมใจ ตัวแรกศรัทธานั้นแปลว่ามั่นใจ ตัวที่สองศีลควบคุมใจรู้จักรับผิดชอบ ตัวที่สามจาคะตัวนี้โดดเด่นเป็นผลงานที่โดดเด่นมาก สังคมอยู่ได้ด้วยตัวนี้ผัวกับเมียอยู่ได้ด้วยตัวนี้ ทะเลาะกันไม่ได้เพราะตัวนี้จาคะจาโคแปลว่าสลัดทิ้ง จาโคแปลว่าสลัดทิ้งจาคะแปลว่าสลัดทิ้งสลัดออก ไม่ได้หมายความว่าเอาเงินไปบริจาคผัวโกรธมาให้แก่เมีย เมียมาปฏิบัติธรรม เจ็ดวันกลับบ้านผัวทางโน้นกัดเคี้ยวกัดฟันเคี้ยว เห็นหน้าทะมึงทึงใส่ เจ้าแม่ตอนบุญเอ๋ยสังบอกไปนอนอยู่วัดบ้านแพทย์ผลมาเฮ็ดหยังเดว่าสันเบิ่งเพิ่นหาบบุญเสสัตปัทวิงมาแล้วโซว่าสัน ทีนี้ถ้าเราได้รับการจาคะเราฝึกจนถึงจาคะการปล่อยวาง ทำอย่างไรเราก็ยิ้มยิ้มให้เราหายซะเถาะ จังหน่อยแล้วก็เศร้าดอกยิ้ม โอ้ยจะมันข่อยขึ้นหอดเจ้า ข่อยหักข่อยแพงขึ้นหอดลูกอยากมาเด้แต่ก็อยากได้บุญน้ำ ยิ้มพูดจาได้ดี แกก็ค่อยลดลงลดลงคือไม่โกรธตอบยอมก็ได้แพ้ก็ได้อารมณ์โกรธจะเกิดขึ้นจาคะสลัดออกไปพระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าจาคะอันเป็นยอด อริโยปรโมจาโคภิกขเว ยะทิทังสัพภูปฏิ ปฏินิสคา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าจาคะอันสูงสุดอันประเสริฐคือการสลัดความยึดมั่นทั้งปวงออกไป เพราะนั้นจาคะจึงเป็นลำดับลำดับเมื่อคืนแกเก็บเงินได้ห้าพันกว่าบาทครอบครัวแกจนจนบ้านหลังน้อยๆ แกทำเสาบ้านไว้ ถากไว้ในป่าจนดอก เจ็ดปี อาตมาไปในภูในผาจะไปภูไหนแกก็พาอาตมาไปไปไหนก็ไปเห็นแต่เสา อาตมาก็พูดเอ๊ะใครมาถากเสาไว้จนไฟไหม้บ้างแล้วก็มี จนดอกแล้วก็มีทำไมเขาไม่เอาไปทำบ้านทำช่องมีแต่เสาดีๆ แกก็ยิ้มยิ้มแกก็ไม่บอกเพราะแกกลัว แกกลัวเพราะว่าอาตมาไปอยู่นั่นกลัวเจ้ากลัวนายจะตามไปแล้วกลัวเขาจะเสิร์ฟจะสาวจะจับว่าทำลายป่า สุดท้ายจะกลับมาแกก็เล่าให้ฟังว่ามีแต่เสาผมนี่แล้วอาจารย์ว่าท่าน ผมถากไว้เนี่ยยี่สิบแปดเสา ถ้าอาจารย์มาอยู่ในป่าผมจะเอาทำวัดมันหมดซะเลย เป็นอย่างนั้นเจ้าจังบอกเอาไปเฮ็ดเฮือนนะหมดปัญญา ไม่มีเงินมีทองที่จะทำบ้านได้ก็เลยให้มันดอกมันผุไม่รู้เมื่อไหร่ชาติไหน แต่พอถ้าแกมีความโลภไม่มีจาคะเมื่อคืน มีเงินไปทำบ้านบ้างแล้ว ห้าพันกว่าบาท ไม่มีใครเห็นแต่จาคะตรงนี้มันเข้าไปซึมซาบอาบรสในจิตใจซะแล้วมันเอาไม่ได้ แกก็ดีใจนะพอเห็นเจ้าของมาแกดีใจน้ำตาจะไหลเลยละ นั่นแหละคุณงามความดีธรรมะที่มันมีผลมันจะเป็นอย่างนั้นเราจะเห็นได้ชัดถ้าเราสามารถโปรยหวาด อริยยธรรม ธรรมสี่ประการนี้ ให้เกิดขึ้นในสังคมเราได้บุคคลนั้นท่านกล่าวว่าเข้าถึงกระแสธรรม โสตปฏิยังคะ องค์คุณคุณสมบัติของผู้เข้าถึงกระแสธรรม โสดาบันนั้นแปลว่าเข้าถึงกระแสธรรมไม่ต้องพูดถึงนิพพานไม่ต้องพูดถึงการ ปล่อยวางไม่ต้องพูดถึงความว่างก็ได้ถ้าหากสามารถทำให้คนเข้าถึงตรงนี้มันจะไปตรงนั้น ไปสู่พระนิพพานไปสู่ความว่างครั้งแรกพื้นฐานไม่พอฟังไม่ถูก นิพพานคือความว่างนิพพานคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นนิพพานไม่มีที่จะเกาะจะเกี่ยวคนก็เลยกลัว หัวใจอ้างว้างหลงเหลงหวงเหวงไม่รู้จะเอาอย่างไรก็เลยไม่อยากไม่ปรารถนานิพพานพระพุทธเจ้าท่านก็เลยลด ลด คำสอนพื้นฐานไว้ให้มาหยุดตรงนี้ตรงธรรมสี่ประการเพราะเมื่อใดเข้าถึงธรรมสี่ประการอันนี้แน่นอนนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนเขาจะบรรลุธรรมสู่นิพพานในเบื้องหน้าไม่เกินเจ็ดชาติเหมือนต้นไม้ที่มันเอ็น รากมันขาดแล้วมันย่อมล้มไปในทิศทางที่มันเอน ผู้เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้แน่นอนจะต้องไปสู่พระนิพพานแม้จะบอกหรือไม่บอกเขาก็ตาม เพราะนั้นธรรมสี่ประการนี้ไม่ใช่คุณธรรมที่ไกลเกินสุดขอบฟ้าที่จะไขว่คว้าประพฤติปฏิบัติไม่ได้ทุกคนสามารถทำได้ เพราะเหตุนั้นตลอดเวลาสี่ห้าปีอาตมาเด็ดต้องใช้ คำนี้พยายามปลุกเราวันนี้สอบวัดผล นี่เป็นการสอบวัดผลให้เห็น เรามาอยู่ที่นี่สังคมแห่งธรรมะที่มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาเป็นอย่างไรท่านก็เห็นอยู่แล้ว ใครเก็บอะไรกันได้ก็ไม่มีความหายแต่ถ้ามีคนโลภสิงสู่ในจิตในใจอะไรนิดอะไรหน่อยมันเอาได้ทราบข่าวว่านาฬิกาหายไปของใคร วางไว้เฉยๆลุกไปห้องน้ำกลับมาก็หายถ้าใครสำนึกได้มีธรรมะเข้าไปสู่จิตสู่ใจก็ย้อนเอาไปคืนเจ้าของเสีย แล้วเจ้าของก็ให้อภัยกันเสียถือเสียว่านั้นเป็นความสิงสู่ของปีศาจของกิเลสตัณหาในจิตในใจถูกพยามารสิง ไม่ใช่เป็นความตั้งใจอยากจะทำเช่นนั้นถ้าอย่างนี้เราจะอยู่ด้วยกันได้ยอมได้ให้อภัยได้ทั้งคนดีทั้งคนชั่วทั้งคนคดทั้งคนตรงทั้งคนหยาบทั้งคนละเอียดมายมากหลากหลายท่ามกลางความแตกต่างก็อยู่ด้วยกันด้วยความสนิทแนบกลมกลืนด้วยคุณธรรม เราจะเห็นแบบอย่างสังคมที่ประกอบไปด้วยธรรมที่เราอยู่ด้วยกันนี่ทุกๆปีก็มีอย่างนี้ที่นิเพทพลารามเนี่ยไม่เคยมี ขโมยนะแต่ก่อนไม่เคยมีไม่เคยปรากฏการณ์ท่านสังเกตดูนก หนูปูปีกสัตว์สาวาสิ่งที่เขาร้องอยู่ในกาเว่าเริงร่านกยูงร้องเป็นฟุ้งๆเดินไปเดินมา นกกระปูดคนนั่ง สมาธิเป็นสองพันสามพันแกไม่กลัวแกโดดลงมาเล่นกับคนโน้นคนนี้นกสาลิกาน้ำในศาลานกเอี้ยง ทำไมเขาไม่กลัว นั่นแหละที่เราสวดกันมาสัพพธัมมานุภาเวนะอนุภาพแห่งธรรม คุ้มครองไปตั้งแต่มนุษย์สู่หมู่มวลพืชสรรพสัตว์ทั้งหลายต้นไม้ใบหญ้าในอารามที่มีศีลมีธรรม แม้จะแห้งแล้งก็คล้ายๆมันมีความสดชื่นอยู่ลึกๆทุกเช้าทุกค่ำ ต้นไม้ทุกต้นมันได้ยินแต่เสียงสวดมนต์ ได้ยินแต่คลื่นแห่งเสียงอันหลั่งไหลออกมาอันประกอบไปด้วยเมตตาอันบริสุทธิ์เหมือนเป็นปุ๋ยทางอากาศ มันจึงเป็นเช่นนั้นนกหนูเหล่านี้ไม่กลัวใครออกไปในบ้านแพทย์ไปบิณฑบาตเถอะ ที่ตีนบ้านนั่นนะนกเขาขันเป็นฝูง แต่มันไม่ตายไม่มีใครมายิงมันไปทางนี้รอบๆนอกปัดนกยูงออกไปเป็นห้ากิโลสิบกิโล ไม่มีใครเขาเข็นเขาฆ่าเขาบอกว่านกยาคูนกวัดนกพระมันจะบาปอานุภาพแห่งธรรมคุ้มครองไป ทีนี้คนถิ่นอื่นถิ่นไกลขี่รถมาเห็นแหมนกเขาขันเป็นฝูงแถวนี้มาต่อ มาต่อไม่ใช่คนพื้นที่นี่แต่เป็นคนที่อื่นถ้าชาวบ้านเห็นเขาก็บอกหนีไปบางคนก็เอาไปเป็นพวงเลย เอาไปเป็นพวงเลยเอาบาปมาหาต่อเอาบาป นกเขาบางตัวอาตมาออกไปข้างนอกมันจะบินมาจับไหล่จับหัวมันคุ้นเคยเหมือนพ่อเหมือนแม่มัน นกยูงเหล่านี้มันไม่กลัวใครมันมั่นใจในคุณธรรมของคนผู้มีธรรม มันก็เลยไม่คิดเลยว่าคนเหล่านี้จะเข็นจะฆ่ามัน มันบ่มีบ่อนของขนังขอกฆ่าลักยู่ทางอิสระเสรีห่วมเจียงใจปื่มเซ้ยส้มเหล่นแพ่นหางขึงปีกสกุณามวลแม่งสงบสนห่มพระธรรม คนไปเป็นเป็นพันๆมันลำแพนเฉยนกยูงเป็นฝูงมันเป็นอย่างนั้น ไม่เคยปรากฏการแต่ปีนี้